สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดก็มีเลขประมูลมาฝากนะคะ อ่าเลขประมูลงวดที่แล้วประมูลได้ห้าเก้าออกห้าเก้านะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น อ่าเอเองก็ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรนะคะท่านผู้ชมอ่าไม่ใช่อ่าไม่ได้อยู่ที่กองฉลากนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยเลขอ่าพี่คนหนึ่งนะคะเขา อ่าแฟนเขาตายไปสองปีแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีการเสียค่าเทอมลูกอะไรประมาณนี้คือแพงนะคะแพง แล้วก็ไม่ค่อยมีเงินไม่มีเงินนะคะแกก็เลยบ่นแล้วก็ไปหยิบเสื้อ แฟนอะไรบอกว่าดูดิทิ้งให้ฉันต้องรับภาระ เงินจะกินก็ไม่มีตายไปก็ไม่เคยมาเข้าฝันแกก็บ่นแล้วก็พอดี ก็พอดีไปอ่าไปหยิบเสื้อแฟนออกมานะคะ อ่าก็เห็นแบงค์ยี่สิบนะคะ ท่านผู้ชมเห็นแบงค์ยี่สิบก็เอามาดูหมายเลขนะคะก็หมายเลขก็ตามที่แอดลงให้เลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาต่อเลขอ่าปู่ ห้าเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมงวดก่อนให้เก้าสามนะคะ อันนี้นะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะฝากติดตามช่องน้องเอด้วย